แอบเจ้านายมาเมาส์จากคลิปที่แล้วนะคะที่เราพูดถึงกาแฟมีไฟเบอร์กี่ชนิดใช่ไหมวันนี้เราจะมารู้จักไฟเบอร์กันนะคะว่าไฟเบอร์คืออะไรไฟเบอร์หรือกากใยอาหารหรือที่เราสามารถพบได้ในอาหารพวกผักผลไม้หรือธัญพืชค่ะโดยไฟเบอร์นะคะจะมีอยู่2ชนิดก็คือชนิดที่1คือไฟเบอร์ที่สามารถละลายน้ำได้และไฟเบอร์ที่ไม่สามารถละลายน้ำได้ไฟเบอร์ที่ละลายน้ำได้นะคะจะช่วยในเรื่องคุมหิวโดยจะมีคุณสมบัติในการละลายน้ำและพองตัวเป็นวุ้นค่ะทำให้เราอิ่มนานเปรียบเสมือนเม็ดแมงลักค่ะทุกคนเวลาเราเติมน้ำลงไปเม็ดแมงลักมันจะพองตัวใช่ไหมคะนั่นเลยค่ะจะทำให้เราคุมหิวแล้วก็อิ่มได้นานค่ะแต่ในกรณีที่จะให้มันพองตัวนะคะเราต้องดื่มน้ำตามให้มากในปริมาณที่มากๆค่ะและในส่วนไฟเบอร์ที่ไม่ละลายน้ำนะคะจะช่วยในการล้างลำไส้ค่ะเปรียบเสมือนไม้กวาดก็คือจะทำความสะอาดไขมันที่สะสมอยู่ในลำไส้เรานะให้ขับออกมาและยังช่วยเติมน้ำให้อุจจาระเราขับถ่ายได้ง่ายขึ้นค่ะคนได้รู้จักไฟเบอร์กันแล้วนะคะคลิปหน้าเราจะมาดูกันว่าเราจะพูดถึงไฟเบอร์ชนิดไหนฝากทุกคนช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย